นี้เป็นคลิปตอบคำถามนะคะ มีน้องๆถามมาบอกว่า อยากได้สีหักล้างนะคะ แล้วก็อยากจะสั่งซื้อด้วย ถามศน.ต๋องมานะคะศน.ต๋องก็จะขอแนะนำแบบนี้นะคะว่า ในกรณีที่พื้นผมนะคะเป็นระดับ สี่ ห้า หก นะคะ มีสีแฝงก็คือสีแดง ให้ใช้เบอริน่า a สามสิบเอ็ด ตัวนี้นะคะ แต่ถ้าพื้นผมเป็น ระดับ หก เจ็ด แปด แล้วมีสีส้มแฝงนะคะ ให้ใช้ เอ สี่สิบเอ็ด ตัวนี้นะคะ หรือจะใช้ร่วมกันระหว่าง เอ สี่สิบเอ็ด แล้วก็สีเขียวก็ได้นะคะ จะได้หักล้างได้ทั้ง สีแดงแล้วก็สีส้ม แต่ถ้าเป็นพื้นผมที่มี สีเหลืองแฝงนะคะ เป็นผมที่มีความสว่างระดับ ระดับ แปด เก้า นี่ค่ะ นี่เลยนะคะ เบอริน่า เอ หก สีม่วงนะ ใช้ในกรณีสีเหลืองแฝงในเส้นผมนะคะ ให้ใช้ เอ หก สีม่วงนะ แต่ถ้าพื้นผมเป็น ผมติดเขียวในกรณีที่เป็นบลอนด์เขียวแล้วอยากจะปรับนะคะ อยากจะปรับ สีที่ใช้ในการหักล้างก็จะเป็น เอ สิบห้า นะคะ แบบนี้นะ ซึ่งการใช้สีนะคะ การใช้สีในการหักล้างน่ะ ถ้าเป็นแม่สีม่วงกับแม่สีน้ำเงินแบบนี้ค่ะ เราต้องใช้ในปริมาณที่น้อยๆนะคะ ในปริมาณหนึ่งหน้าแปรง สองหน้าแปรง สามหน้าแปรง สี่หน้าแปรงแบบนี้เป็นต้นค่ะ แต่ถ้าเราใช้สีเป็นกล่องแบบนี้ค่ะ นี่ สีเขียวแบบนี้ในการหักล้างสีแดงก็จะใช้ได้เป็นกล่องเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เพื่อนๆถามมานะ ถ้าเกิดสนใจก็ไปที่ inbox page Facebook นะคะ The Winner ต๋องศน.ต๋องนะคะ หรือจะไปที่ ไอ ดี Line The Winner by Thanya นะคะ นี่เลยนะคะ เพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วมีคำถามสามารถที่จะ พิมพ์คำถามของเพื่อนๆไว้ที่คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะคะศน.ต๋องว่างๆก็จะมาตอบนะ จะพยายามตอบให้แบบ ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ เพราะว่าศน.ต๋องอยากจะแบ่งปันความรู้แบ่งปันเทคนิควิธีการที่ศน.ต๋องนะคะ มีความเชี่ยวชาญหรือว่ามีความถนัดนะคะ ในด้านการ ทำสีผมนะคะ ให้กับน้องๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่างหรือว่าจะเป็นบุคคลทั่วไปเรียนรู้เรื่องการทำสีผมไปด้วยกันในช่อง The Winner ต๋องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน TikTok ในเพจ Facebook ใน Instagram แล้วก็ใน YouTube นะคะ ใน ไลน์ ด้วยนะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะศน.ต๋อง The Winner ต๋องค่ะ ขอบคุณมากนะคะ